เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะสวัสดีค่
สวัสดีค่
กลับมาจ้า
ะ
ะ
จ๋ากับพวกเราอ๋อเยอะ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 
เยอะเห็นไหมมันจะช้าตอนนี้
เราจะหัวฟาดพื้นอยู่แล้วค่ะ
กลับมาจ้าจ๋ากับพวกเราในรายการ
อีก สมาคมเมียจ๋า
นี่ถามนิดนึงใส่มงกุฎกันหมดเลยแอบไปประกวดนางงามเวทีไหนกันมาหรือจ๊ะอย่างพวกหล่อนเนี่ยได้ตำแหน่งกันด้วยเหรอ
นี่ตัวเองอะถามจริงเหอะวันเนี้ยเขาใส่กันทุกคนทำไมไม่ใส่
ทำไมไม่ใส่
มงกุฎพี่อยู่ไหน
แล้วยืนจับอะไรไว้ทำไมนั่นน่ะ
นี่ไงมงกุฎฉันอยู่นี่เพราะอันนี้ระดับจักรวาลระดับจักรวาลนางงามจักรยานอย่างพวกเธอเทียบไม่ติด
โอ้
อ๋อ
ย
ทางนี้อีกหนึ่งมงค่ะนี่
มีอีกมองนึงเหรอคะ
จะเอ้ย
ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่าทั้งสองมงกุฎนี้นะคะเป็นหนึ่งมงกุฎนั้นคือตำแหน่งนางสาวไทยและอีกหนึ่งมงกุฎนั้นก็คือตำแหน่งนางงามจักรวาล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทั้งสองมงนี้เป็นสุภาพสตรีไทยท่านหนึ่งที่
ค่ะ
ค่ะ
สามารถครองตำแหน่งอันทรงเกียรติ
ไม่ใช่เธอค่ะ
ทั้งสองตำแหน่งนี้ได้เป็นคนแรกของประเทศไทยคุณปุ๊กอภัสราค่ะ
ไม่ใช่เราเหรอ
สวัสดีค่ะ คุณปุ๊กสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนเลย
พี่ปุ๊กอภัสรา
งามตลอด
นะคะ
สวยเหมือนเดิมนะคะ
ต้องขอบอกเลยว่ายังสวยเป๊ะเวอร์ไร้กาลเวลาจริงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใช
ใช
สวย่ค้างฟ้าค้างจักรวาลมากเลยค่ะ
่ ถามพี่ปุ๊กงี้ดีกว่าว่าจริงๆแล้วตอนแรกที่พี่ปุ๊กเองเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไปประกวดเลยเป็นมายังไงจนได้ไปประกวดแล้วก็ได้นางงามจักรวาลด้วยคะ
อ๋อตอนนั้นเรียนอยู่ที่ปีนังค่ะ
อืม
แล้วคุณพ่อเขียนจดหมายไปว่าปีนี้เขาจะส่งนางสาวไทยไปประกวด Miss Universe นะคะ
ค่ะ
สนใจจะไปประกวดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่ออยากให้ประกวด
อ๋อจริงๆเป็นความคิดของคุณพ่อ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้น17ค่ะ
เห็นว่าปีนี้นะคะเป็นปีพิเศษด้วยเพราะว่าเป็นปีที่ครบรอบการได้ตำแหน่งนางงามจักรวาลครบ 50 ปียังจำวินาทีที่เขาประกาศผลได้ไหมคะว่าตอนนั้นเนี่ยเราได้เป็นนางงามจักรวาลละ
อืม โอ้โห
คนแรกเลย
อ๋อก็พอจำได้ค่ะมันฝันไปอะไรอย่างเงี้ย
พี่ปุ๊กก็ต้องยืนจับมือกับเพื่อนอีกคนหนึ่งสิเนาะในระหว่างที่เราประกาศใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
จำได้ไหมคะว่าประเทศไหน
ฟินแลนด์ค่ะ
ฟินแลนด์
นะหนิงสมมติหนิงเป็นฟินแลนด์แล้วพี่เป็นประเทศไทยนะ
เชิญค่ะเชิญ
ฉันเป็นฟินแลนด์ก็ได้อ่ะแกเป็นประเทศไทยก็ได้
อยากได้
แล้วยังไงอายุจับมือกัน
ต้องมายืนจับมือกันสิ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ยืนนะอะไรเงี้ย
ได้แก่ ไทยแลนด์ เยอะเยอะเด็ก
เขาทำกันอย่างนี้จริงๆหนูเนี่ย
อ๋อเหรอ พี่ปุ๊กไม่ได้ขนาดนั้น
เป็นแฟนคลับนางงามนะจริง
เมื่อกี้บ่นกันใหญ่เลยอยากเป็นนางงามมากค่ะพี่ปุ๊ก
ๆมันเป็นความใฝ่ฝันหนึ่งเลย
อยากได้อยากเป็นเจ้าของมงกุฎสวยๆ
อ๋อ
ใช่ถ้าฝันวันหนึ่งจะอยากให้ใส่อย่างนั้น
อย่างนี้บ้าง
หนิงฝันไหม
บ้าง ฝัน
ฝัน
เอางี้ดีกว่าพี่จะพาหนิงย้อนไปชมภาพประวัติศาสตร์ความงามของหญิงไทยของเราพี่ปุ๊กนะคะในการประกวด
อ่ะ ค่ะ
Miss Universe นะคะปี 1965 นะคะที่ไมอามี่สหรัฐอเมริกา
อ่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
รำคาญไป
รำคาญ
เออ
Percent stressed reading, followed by outdoor sports, cooking, sewing, dancing, art, and studying languages.
From Thailand, Apasra Hongsakula. And the second runner-up, Sue Ann Downey of the United States of America. Sue Ann said she would be happy just to be in the top five. And the first runner-up, Virpi Miettinen from Finland, is announced. And now, the full realization that
ประกาศเร็วจังเลยอ่ะ
พี่ปุ๊กยังนั่งงงอยู่เลย
she, Apasra
เออพี่ปุ๊ก
อ่ะ
Hongsakula from Thailand, is now the
ยังดูแบบ ฉันได้เหรอ
ทำไมเขา ประกาศเร็วจังเลยจังเลยอ่ะ
reigning beauty of the universe.
ประกาศเร็วมากเลยอ่ะ
ดีใจแทนเลยอ่ะ
Apasra Hongsakula, a 5'4"
ตัด
ที่ยืนกันอยู่ 3 คนเมื่อกี้พี่ปุ๊กเด่นสุดเลยนะ
raven-haired, dark-eyed 18-year-old graduate of a convent school.
ปุ๊กสวยเด้งออกมาเลย
เกิดอะไร ขึ้นกับฉันพี่ปุ๊กบอกฉันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
Her native nickname is Puka, which in Thai means bat, a misnomer now, as the number 2 daughter of a colonel in the Royal Thai Air Force becomes Miss Universe
โกหกหน้าชัดๆนะ 18นะคะตอนนั้น
โอ้ยอายุ 18
1965.
18
Yes, it is true. Here I am, a girl from faraway Thailand, and now I am Miss Universe, and all the people of Thailand will be proud.
$10,000 original wardrobe and many more gifts. In her
ไม่แต่เราดูในวิทยาเราคุยกันดูบอกว่าพี่ปุ๊กยังทำหน้างงๆอยู่เลยเนาะแบบ
เขาคนสุดท้ายมาก่อนไงค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
เราก็แบบเหมือนฝันนะ
ตื่นเต้นอยู่ <laughs> เลยว่าทำตัวไม่ถูก
เหมือนฝันเราไม่นึกว่าเราจะได้เราก็เลยแบบ มงกุฎใส่มาแล้วอะไรก็
มงกุฎใหญ่ด้วยมงกุฎอันนี้หรือเปล่าคะที่เอามาโชว์ตอนนี้
นี่ไงโอ้
อันนี้คือจำลองค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยอายุ
อันนี้คือจำลอง
คืออันจริงนี่คือเขาเราก็ต้องไปใส่ให้คนใหม่
ต้องวนใช่ไหมคะ
อ๋อ
ในสมัยนั้นนะคะ
ชีวิตเปลี่ยนไปไหมคะไหน
เปลี่ยนค่ะ ก็มีชื่อเสียงขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็ขี่จักรยานไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรแบบเด็กๆอะไรอย่างนี้
คนก็จะรู้จัก
เราก็ชีวิตเด็กๆก็ไม่ค่อยมีอะไร
ไปไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยมีเวลา
อย่างเงี้ย
ทำ
ไป
ค่ะ
แบบนั้นไม่ได้
ไม่ได้ใช่
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วใช
ใช่ใช่
แล้ว
่
ก่อนหน้านั้นทำอยู่ปีนังก็ทำขี่จักรยาน
อ๋อ
เลียบชายหาดอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
เป็นนางงามจักรวาลในชีวิตพี่ปุ๊กเปลี่ยนไปนะคะแต่ว่าตอนนี้ชีวิตของพี่ปุ๊กก็เปลี่ยนไปอีกแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้พี่ปุ๊กของเรากำลังเห่อว่าที่ลูกสะใภ้คนใหม่ ไฟเขียวเนี่ยกด3ผ่านเลยไม่ต้องคิดเลยนะคะอีกอันนึงนะคะมีความรักครั้งใหม่
ว้า
กับหนุ่มหล่อ
ว
เขาบอกว่าพี่ปุ๊กเนี่ยหลงหัวปักหัวปั๊มเลยอยากรู้เปล่า
อยากรู้
ยังไม่บอกช่วงหน้าถึงบอก
ร่วมจ้าจ๋าเด้อ
กลับมาจ้าจ๋ากันนะคะกับนางงามจักรวาลคนแรกของเมืองไทยนะคะพี่ปุ๊กอภัสรานั่นเองขอคุยประเด็นร้อนตอนนี้ก่อนเลยกับว่าที่ลูกสะใภ้คนใหม่เอ้ยก็ยังว่าที่
ต้องบอกว่าว่าที่
ว่า
ถามตรงๆเลยลูกชายพามาแนะนำให้รู้จักตอนไหนคะแล้วก็เห็นครั้งแรกพี่ปุ๊กรู้สึกกับน้องยังไง
เคยเจอที่ร้านอาหารค่ะรู้จักกับคุณแม่ของน้องมากกี้ค่ะ
คุณแม่อยู่แล้ว
เพราะว่าแม่
คุณแม่รู้จัก
กันนางงามเหมือนกัน
พอตอนหลังเนี่ยเขาก็ไปรู้จักกันเองไปเจอกันที่ขายของหรืออะไรเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นสัก ปี2 ปีอะไรเนี่ยค่ะ
พี่ปุ๊กเห็นน้องครั้งแรกรู้สึกไงคะ
น่ารักค่ะ
สวยด้วยนะ
ค่ะน่ารักมากค่ะ
สวยน่ารัก
สวยน่ารักค่ะ
นิสัยดีน้องน่ารัก
เห็นว่าน้องป๊อกเองอะน้องมากกี้เองเนี่ยมีการเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่ก็คือให้พี่ปุ๊กด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
เนื่องในโอกาสอะไรคะ
เนื่องในโอกาสอะไรคะ
วันนั้นครบรอบ50 ปีที่เป็น Miss Universe นะคะค่ะเขาก็บอกให้มา
อ๋อ อืม
เขาบอกมีเรื่องอะไรก็ไม่ทราบ
มีเรื่องจะคุย
มาที่คอนโดอย่างนี้เหรอคะทุกคนรออยู่ที่คอนโด
ใช่มาคอนโดตอน4 ทุ่มด้วยนะแม่เราก็เอ๊ะ
ดึกขนาดนี้มีอะไรหรือเปล่า
อะไรทำไมมีอะไรจะคุยอะไรอย่างนี้นะคะก็เตรียมจะนอนละ
อ๋อ
ก็เลยเดินออกมาค่ะ
ก็มีเค้กมา
พี่เค
ใช่มีเค้กมา
เซอร์ไพรส์
น่ารักจังเลย
ให้ ค่ะ
ปลื้มไหมคะ
ลูกชาย
ปลื้มค่ะปลื้ม
ต้องบอกเลยว่าน้องป๊อกเนี่ยนะคะรักคุณแม่มากเห็นว่าลงทุนไปสักรูปคุณแม่ไว้ที่แผ่นหลัง
โอ้ย
โอ้โห เขาบอกก่อนไหมคะตอนเขาจะสัก
สวยมาก
ก็มีการบอกนิดหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะเราไม่ค่อยชอบตอนแรกอะไรเงี้ย
ผู้หญิงส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ไม่ชอบรอยสัก
ตอนแรก
ตอนแรกไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย
ไปสักก็ไม่ชอบ
ก็จะขอว่าแค่นี้พอนะแค่นั้นพอนะ
พอนะลูก
พอน้องก็ชอบ
แต่ตอนหลังก็มาสักรูปเราใช่ไหมฮะ
ก็เลยโอเค
เราก็เลย ตั้งแต่นั้นมาก็เลย
ชอบรอยสักเลย
ชอบเลย
ชักจะชอบหน่อย
ใหญ่ไหมคะรูปใหญ่ไหมคะ
คุณพ่อก็อยู่ข้างหน้าก็พอสมควรนะฮะ
ใหญ่ ประมาณเนี้ย
โอ้โ
ใช่ไหม
ค่ะ
ห
คะ
ก็
ตรงแผ่นหลัง
เป็นรูปหน้าเหรอ
เป็นหน้า
รูปหน้าค่ะ
เป็นรูปหน้า
โอ้โห
รูปหน้าใส่มงกุฎด้วย
มีมงกุฎด้วยมั้ย
อ๋อรูปใส่มงกุฎ
ใช
ใช่
ด้วย
เขารักแม่มากเลยเนาะ
่ เขาภูมิใจที่แม่เป็นนางงามจักรวาลคนแรกของเมืองไทย
มากกี้มาที่บ้านบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยเหมือนกันนะมาที่คอนโดอะไรเงี้ยค่ะ
มาทานข้าวกัน
เวลา ใช่ค่ะก็ทานข้าวข้างนอกอะไรต่างๆเงี้ย
แต่เราก็เจอบ่อย
เพราะว่าจะเจอลูกๆบ่อยแล้วก็ค่ะ
สำหรับมากกี้พี่ปุ๊กให้คะแนนเท่าไหร่คะ
น้องว่าควรให้เท่าไหร่ล่ะคะ
หนูให้10นะคะ
อ๋อ10ค่ะ10
นอกจากจะไฟเขียวให้คบหาดูใจกับคุณป๊อกแล้วนะคะเห็นบอกว่ายังยกธุรกิจสปาให้ช่วยกันดูแลอีกอันนี้จริงไหมคะ
อ๋อ มาช่วยดูแลจริงๆค่ะค่ะ
อยากให้ดูแล
อันนี้จริงค่ะเพราะว่าได้รับกับตัวเองเลยค่ะ
แปลว่าเราจะได้ยินข่าวดีหรือเปล่า ถึงแบบว่ายกธุรกิจให้ช่วยกันดูแล
คืออันนี้คือแบบ เขาน่ารักเนี่ยคือก็อยากจะมาช่วยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่เขาเหมือนแนวแบบช่วย PR อะไรอย่างนี้แบบชวนพี่ๆน้องๆในวงการไป
ไปทำ
มาช่วยบริหารเลย
มาช่วยบริหารด้วยจริงจัง
ช่วยบริหารเลยแต่ว่าก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้อะไรเงี้ยค่ะก็เข้าไป
เพราะว่าคุณแม่ทำมานานแล้ว
เรื่อยๆค่ะก็เข้าไปดูแลตัวเอง ด้วยแล้วก็
นี่อภัสรากี่ปีแล้วคะสำหรับสปา 12 ปี
12 ค่ะ
โอ
แล้ว
้
ตอนนี้นะคะคุยถึงความรักของลูกๆไปแล้วได้ข่าวมาไหมคะพี่หนุ่มแหม่มความรักครั้งใหม่หนุ่มหล่ออายุน้อย
ฮะ
นางงามจักรวาลติดเด็ก
สรุปเรื่องจริงเหรอคะพี่ปุ๊ก
เรื่องจริงค่ะ
นั่นไงยอมรับด้วย
มีความรักครั้งที่3อะค่ะ
อ๋อครั้งที่3กับใครคะ
กับ หนุ่มน้อย
หนุ่มน้อย
อุ้ยตายแล้ว
หล่อเลยหล่อ
อายุเท่าไหร่คะ
เนาะอายุ
น้อย
มาก
เท่าไหร่หนุ่มน้อยคนนี้อายุเท่า
ขนาดไหนคะ
ค่ะ
ไหร่คะ
ก็3 ขวบกว่า
โอ้3 ขวบ
เมื่อกี้พูด3มาตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบสัก30 อะไรอย่างเงี้ย
30 อะไรอย่างเงี้ย
3 ขวบ
เป็นใครคะ
3 ขวบใครอะคะ
3 และ3 กว่า
ใคร
เป็นหลาน
โอ
แล้วค่ะ
นะ
้
ค่ะ
หลานย่า
ย
หลานย่าโอ้ติดมากเลย
ลูกพี่โจ้ป่ะคะลูกพี่โจ
ใช่ค่ะใช่ถ้าตอนนอนนี่เราคิดถึงเลยเราต้องเอาหมอนมาวางทำเป็นคิดถึงกอดคล้ายๆเป็นหลาน
้
ติดกัน
ใช่
ชื่ออะไรคะ
เอ่อ ชื่อเล่นชื่อปะค่ะ
น้องปะ
ชื่อจริงกัสปะค่ะ
เห็นแววความหล่อยังคะ
ก็เขาบอกเลยว่าเขา ถามว่ารู้ไหมว่าย่ารักเขาบอกว่ารู้แล้วบอกรู้ได้ยังไงรู้เพราะว่าเขาน่ะหล่อ
อุ้ยปากหวานด้วยเนาะ
วันหลัง
เขารู้ว่าเขาหล่อรักเขาเพราะเขาหล่
อนอกจากตอนนี้หลงหลานแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่าพี่ปุ๊กของเราเป็นคนที่รักตัวเองมากอีกด้วยนะคะเพราะว่ารู้มาว่าเนี่ยดูแลเรื่องความสวยความงามมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลย บอกเคล็ดลับพวกเราหน่อยค่ะ
ก็เป็นคนรักสวยรักงามนะคะเหมือน
เข้าสปา
เนี่ยเหมือน
เหมือนนิ้ง
สาวน่ารักวันนี้
ดูแลผิวดูแลเรื่องอาหารดูแลอะไรบ้างคะพี่ปุ๊ก
ก็จะดูแลแบบ เรื่องอาหารนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องการออกกำลังกายแล้วก็เรื่องแล้วก็เข้าสปาด้วยนะคะเข้าตั้งแต่เด็กแล้วสปา
สปาที่เข้าตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
เข้าตั้งแต่ก่อนประกวดเมืองสาวไทยด้วย ที่ถูกเข้าไปเพราะว่า คือตอนที่จะเข้าประกวดที่กลับมาเนี่ยไปอยู่ปีนังเนี่ยแล้วน้ำหนักขึ้นเยอะเหมือนกัน
ก็เลยต้อง
เขาก็เลยส่งเข้าไป ลดน้ำหนัก
ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีอาหารพิเศษที่กินสำหรับลดน้ำหนักด้วยค่ะ
เคยน้ำหนักขึ้น 75 กิโล ตอนที่มีลูกคนแรกคลอดมาแล้วเราก็นึกว่าแหมเราผอมแล้วนะแล้วเอาเสื้อมาใส่อะไรเงี้ยมันขึ้นมาแค่เข่า เรารู้สึกตกใจมากเลยตกใจฮะ เราก็เลยแบบไปนั่งคิดจะทำไงดีอะไรเงี้ย ก็ ลดหาลด
ได้ข่าวว่ากินวุ้นเส้น
แกงวุ้นเส้นยังไงวุ้นเส้นนะ ทาน เช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นวุ้นเส้นหมดเลย
ใช่ค่ะ
ทั้ง3 มื้อมันช่วยได้ไหมคะ
โอ้ช่วยค่ะก็2 เดือนก็ลงเท่าเดิมใส่เสื้อผ้าได้ แต่ว่าก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะว่ายน้ำ
ต้องช่วยด้วย
แล้วก็เดินสายพาน
คือพี่ปุ๊กเองเนี่ยเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการดูแลโดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอมาตลอดใช่ไหม
คือเป็นนักกีฬาด้วยตอนเด็กๆนะคะคือตอนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยคุณพ่อเป็นทหารอากาศนะคะ ก็จะขี่จักรยาน ข้ามสนามบินนะคะ ข้ามไปหาเพื่อนๆอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วจะข้าม
ได้ออกกำลังกาย
แล้วก็แบบออกกำลังกายตลอดนะเล่นว่ายน้ำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
หลายคนอาจจะแบบเอ๊ะอยากรู้ว่าพี่ปุ๊กกินอะไรถึงสวยเดี๋ยวเราจะให้ดูกันในช่วงหน้าเตรียมจดไว้เลยนะเตรียมจดไว้เลยเผื่อคุณจะได้สวยเหมือนนางงามจักรวาลสักครู่เดียว
เริ่มแจ๊
คือนางสาวไทย ที่สดใส ด้วย
อันนี้จะให้ดูว่าตัวอย่างอาหารที่พี่ปุ๊กรับประทานในแต่ละมื้อในแต่ละวัน
ในแต่ละวัน
ก็ดูไม่ได้อดนะจริงๆแล้วทานนะ
ครบห้าหมู่นะคะ
อ๋อหมู
พี่ปุ๊กทานกี่มื้อคะวันหนึ่ง
สามค่ะ
3 มื้อเลย
กินปกติเลย3 มื้อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวเราแยก
ว่าน่าจะข้าวประมาณนี้แน่เลยพี่ปุ๊กอ่ะ
เผื่อไม่มีด้วย
ก็ถ้วยนั้นนะคะถ้วยนั้น
ถ้วยเล็กๆ
ถ้วยนั้นค่ะถ้วยเล็กๆ
ให้หนูเดานะมื้อเช้าพี่ปุ๊กจะต้องเป็นสลัด ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ค่ะ
เมื่อเช้าทานอะไรครับพี่ปุ๊ก
ก็ไข่ค่ะ
อ๋อ นี่ไงนี่ไง
ไข่เจียวไข่อะไร
ไข่ต้ม
ไข่เจียว
เขาบอกงี้นะแม่บ้านพี่ปุ๊กเขาบอกว่าพี่ปุ๊กเนี่ยต้องยังไงก็แล้วแต่เนี่ยในวันหนึ่งเนี่ยต้องทานไข่7 ฟอง
แต่ก็ไม่ทุกวันนะ
ไม่ทุกวัน
ไม่ทุกวันวันไหนที่ไม่ได้ทานข้าว
ทำไมต้องเป็น7 ฟองอะ
ก็ถ้าไม่ได้ทานข้าวก็2 ฟองทานอยู่แล้วทุกวัน
เพราะว่าเป็นโปรตีนใช่ไหมคะ
แต่วันไหนไม่ทานข้าวก็ทานเพิ่มอีก5ทานไข่ขาวอะไรเงี้ย
เฉพาะ
ทานข้าวตรงนี้ค่ะกลางวัน
อันนี้
กลางวันเป็นหมูทอดได้เลยใช่ไหมคะกับข้าวสวยได้เลย
กับข้าวสวยค่ะ
แค่นี้
และอันนี้ล่ะคะอย่างนี้เป็น
อันนี้ก็มื้อเย็นค่ะ
มื้อเย็น
มื้อเย็น
แซลมอนย่างกินกับน้ำสลัดไม่มีข้าว
ฟักทองมาด้วยเพราะแยกมาครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะนี่มัน2อันใหญ่ใช่ไหมคะ
มันเยอะไป
แล้วมีจำกัดอาหารไหมคะว่าแบบเวลาออกไปข้างนอกหรืออะไรอันไหนกินอันไหนไม่กินเดี๋ยวอ้วนขนมกินได้ไหมคะ
ไม่ค่ะรับทานทุกอย่าง
ทานทุกอย่าง
พี่ปุ๊กทานทุกอย่าง
ไปงานเลี้ยงพี่ปุ๊กบอกว่าก็รับประทานหมดเลยนะเวลาเสิร์ฟอะไรมาก็ไม่ได้หลีกเลี่ยง
หมายความว่าจะมากินอาหารที่แบบว่าดูเบาๆอย่างเงี้ยต่อเมื่อเรารู้สึกว่าน้ำหนักเราขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ค่ะใช่ถ้าเบาๆเมื่อน้ำหนักเราขึ้นคือไม่ใช่ทุกวันบางทีกลางเย็นก็ข้าวก็มีนะคะเราต้องมีความสุขนะคะ
ใช่
เราอยากรับทานเราก็ต้องทาน
ใช่ค่ะพี่ปุ๊ก
แต่ว่าเราก็ต้องแบบเดินสายกลางวันรุ่งขึ้นเราก็ต้อง
ไม่กินเยอะ
น้ำหนักแล้วเราต้องรู้แล้วว่าวันรุ่งขึ้นก็ต้อง
ลดลง
ต้องละอย่างนี้แล้ว
วันนี้อิ่มอร่อย แต่วันพรุ่งนี้เราต้องรู้
ก็ต้องลดลง
ไม่ใช่ว่าอิ่มอร่อยแล้วก็ตามใจทุกวันเหมือนหนูเงี้ยของหนูไม่ได้หนูตามใจตัวหนูทุกมื้อเลยค่ะ
นอกจากอาหารแล้วนะคะที่เป็นเคล็ดลับความงามเครื่องดื่มก็มีด้วยนะพี่ปุ๊กชอบดื่มอะไรคะ
ชอบน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวต้องรับทานวันละลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันช่วยอะไรคะพี่ปุ๊กคะ
ชอบอร่อย
ช่วยผิวด้วย
แล้วก็มันก็ดีด้วยมันก็มีประโยชน์
ซึ่งจริงๆเนี่ยผู้หญิงตอนเช้าควรจะกินก็จะมีฮอร์โมนของความเป็นเพศหญิงในน้ำมะพร้าวตอนเช้า
หนูอยากรู้จริงๆ
เรื่องสัน
เรื่องศัลยกรรม60 กว่าอย่างนี้เนี่ยเคยผ่านการทำศัลยกรรมมาไหมคะมันยังถึงสวยปิ๊งขนาดนี้
พูดถึงเรื่องศัลยกรรมเนี่ยนะคะเราเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่า
ในปัจจุบันนี้ก็ทำกันหมดแล้วนะ
อะไรอย่างนี้นะคะตอนเด็กยังอยากทำเลยนะ
อยากทำอะไรคะ
ตอนอายุได้เป็น Miss Universe สัก 2-3 ปีนะคะก็ไปทำงานที่โอซาก้าใช่ไหมคะก็เห็นนักผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปทำให้เหมือนนักร้องคนหนึ่งก็คนวิ่งถ่ายรูปคนใหญ่เลยแต่เขาไม่ใช่นักร้องตัวจริงแต่เขาเหมือนมาก
เขาทำเหมือน
เหมือนมากคุณหมอเก่งมากมือหนึ่งของญี่ปุ่นสมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกเรารู้สึกไปแอบดูแล้วชอบอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ไป พองานเนี้ยเสร็จแล้วผ่านโตเกียวใช่ไหมก็ไปหาคุณหมอเรานะอยากเหมือนดาราฝรั่งเหมือนกัน
อยากเหมือนใครคะตอนนั้น
อลิซาเบธคัลเลอร์โซเฟีย
สวย
แบบอะไรจมูกโด่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
แล้วคุณหมอว่าไง
หน้าฝรั่งก็อยากไปทำแบบให้เหมือนหน่อยอะไรเงี้ยคุณหมอก็บอกเขาทำได้ เขาก็ ทำได้หมดนะแต่ว่ามันไม่ได้ทำได้อย่างเดียวที่เราจะไปบอกเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าทำต้องทำใหม่หมดเลย เขาบอกทำเสร็จแล้วเขาก็ไม่แน่ใจนะว่าจะดีเท่าตอนนี้อยู่เปล่าเพราะว่าเขาหน้าเราเป็นเอเชียใช่ไหมฮะเราก็เงียบแล้วแล้วเขาบอกจะทำไหมเขาแกล้งถามอะไรเงี้ยไม่อย่างนี้ไม่ดีกว่าอะไรเงี้ยเราทำทุกอย่างเลยเลยเขาบอกไม่ได้จะไปทำอย่างเดียวได้ไงก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดอะไรอย่างเงี้ยเขาทำให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วเขาก็เลยบอกว่าทำไม ไม่ไปชั่งน้ำหนักล่ะ ไม่ถ้าควรจะดูแลอาหารควรจะดูเล่นกีฬาควรจะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ทำให้อะเขาก็หัวเราะใหญ่
โอ้โหขอบคุณคุณหมอเลยนะถ้าทำป่านนี้พี่ปุ๊กของเราจะเป็นยังไง
เขาหัวเราะใหญ่เลย
ที่เขาบอกว่าอย่างคุณหมอเนี่ยไม่มีใครกล้าทำศัลยกรรมให้พี่ปุ๊กเลยนะ
เพื่อนบอกไปทำกับคุณหมอนี้อะไรเงี้ยบางทีเราไปเจอที่งานแล้วก็ถ้าเอาจะโบกมือจะไปหาอะไรคุณหมอ
ไม่เอา
ไม่มีใครกล้าทำให้อะ เพราะด้วยความเป็นแบบว่า
สวยอยู่แล้ว
คือว่า
ทุกคน
ตำแหน่งแล้วนะ
คงอยากเห็นแบบนี้ไปนาน
มีอีกเคล็ดลับหนึ่งเป็นเคล็ดลับสุดท้ายที่พี่ปุ๊กบอกว่าสำคัญไม่แพ้กันนั่นคือจิตใจใช่ไหม
ใช่สำคัญมากค่ะเราจะต้องจิตใจมีความสุขสบายใจก็มีหนังสือพระหักไปข้างเตียงค่ะก็อ่านฮะอ่านหน้าหนึ่งก็หลับได้อะไรได้
สบายใจแป๊บเดียวก็สบายใจ
ใช่ค่ะสบายใจต้องช่วยเพราะเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเราต้อง
ช่วยให้จิตใจ
เราก็ต้องมีรักโลภโกรธหลงเราก็ต้องมีใช่ไหมคะแต่เราก็ อาจจะ แล้วแต่พื้นฐานเราไม่ได้มากแต่ก็ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องมีไว้บ้างนะหนูว่าในเรื่องธรรมะ
ก็ต้องเป็น
เห็นไหมคุณผู้ชมค่ะไม่ได้สวยแต่ข้างนอกเพียงอย่างเดียววิธีการฝึกจิตฝึกใจก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราสวยจากข้างในส่วนลึกจริงๆในหัวใจออกมาถึงข้างนอกได้แม้วันนี้ได้ทั้งเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลอาหารดูแลร่างกายดูแลความงามเรื่องราวของนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศไทยขอบคุณพี่ปุ๊กค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะพวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
บริษัทจัดให้